โอมชานติ วันนี้วันที่ 8 เดือนมีนาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวานให้มีความรักที่แท้จริงต่อพ่อผู้เดียว ให้ทำตามสีหมัดของท่าน แล้วนี่ก็จะตัดการติดยึดของลูกทั้งหมดออกไปจากเพื่อนและก็ญาติของลูกได้ทั้งหมด คำถามของเมอรีในวันนี้คำพูดใดสามารถพูดโดยพ่อเท่านั้นไม่ใช่โดยมนุษย์ คำตอบ พ่อของลูกๆดวงญาณได้มาที่จะสอนลูก พ่อจะพาลูกกลับบ้านไปกับพ่อ มนุษย์นั้นไม่สามารถทำได้พ่อเท่านั้นที่มีพลังที่จะพูดคำพูดเหล่านี้ ลูกมีศรัทธาว่า ความรู้ใหม่นี้สำหรับโลกใหม่ และพ่อทางจิตวิญญาณเองก็กำลังสอนลูก ลูกนั้นเป็นนักเรียนพระเจ้า ดังนั้นบาบาพูดว่าเรานั้นจะต้องมีความซาบซึ้งว่าเราเป็นลูกของพ่อผู้ที่อยู่สูงสุดของที่สูงและครูและสัตกุรู ซึ่งไม่มีที่ไหนที่เราจะต้องมีความสงสัยใดในความรู้อันสูงส่งนี้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก อย่าได้ติดกับโดยการติดยึดของลูกอยู่กับญาติใดๆ ลูกจะต้องเป็นอิสระจากบ่วงพันธะด้วยการมีความซื่อสัตย์และความสะอาดภายใน ลูกนั้นจะต้องสะสางบัญชีการกระทำที่เป็นบาปของลูกทั้งหมด จุดที่สอง ลูกจะต้องทำงานรับใช้อย่างอ่อนหวาน และด้วยคำพูดที่มีชั้นเชิงอย่างสมบูรณ์ จงเพียรพยายามและผ่านด้วยคะแนนที่ดีๆ พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเปลี่ยนสิ่งผิดให้เป็นถูก ด้วยพลังควบคุมของลูก เช่นผู้เพียรพยายามที่สูงส่ง ขอให้ลูกนั้นเปลี่ยนแปลงสิ่งผิดให้ถูกด้วยพลังควบคุมของลูก เช่นผู้เพียรพยายามที่สูงส่ง ผู้เพียรพยายามที่สูงส่งก็คือคนผู้ที่เปลี่ยนผิดให้เป็นถูกได้ในวินาทีด้วยพลังควบคุมของเขา ขออย่าได้เป็นว่าลูกนั้นปรารถนาที่จะควบคุมความไร้สาระของลูก ลูกเข้าใจบางสิ่งว่าผิด แต่มันก็ยังต่อเนื่องไปอีก ครึ่งถึงชั่วโมงนี่คือการรู้ว่าอยู่อย่างเป็นส่วนของการพึ่งพิงและส่วนของการมีความถูกเมื่อลูกเข้าใจว่าบางสิ่งไม่ถูกนั่นมันไม่แม่นยำและไร้ประโยชน์ลูกก็ควรจะใช้เบรกในชั่วขณะนั้นนี่คือความพยายามที่สูงส่งพลังของการควบคุมนั้นไม่ได้หมายความว่าลูกนั้นใช้เบรกในจุดหนึ่งแต่มันมีผลหลังจากระยะทางหนึ่งเท่านั้นบาบาบอกว่าพลังของความควบคุมก็หมายถึงว่าเราใช้เบรกมันจะต้องหยุดทันทีในขณะนั้นคติพจน์ในวันนี้ทำธรรมชาติของลูกให้ง่ายดายแล้วเวลาของลูกนั้นก็จะไม่ถูกทำให้สูญเปล่าได้ทำธรรมชาติของลูกให้ง่ายดายแล้วเวลาของลูกก็จะไม่สูญเปล่าไปอัจฉะโอมชานติ